สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง Dolla duck นะครับแล้วก็วันนี้เราอยู่กันในเกมอะไรครับทุกคน
เนี่ยคาล่ม หัวทุกตัว แบบเป้าตรงไหนโดนหมดอ่ะ
พูดดังๆสิครับเกมที่เรารักเกม PUBG
โอ้โห
สู้เบอร์3เราไม่ได้เหรอ
Mobile นะครับผมแล้วก็เราอยู่ในโหมด UR หรือว่า Ultimate Royal Rank เนี่ยทุกคนถ้า PUBG ได้ยินก็ยังไงก็อย่าลืมจ้างผมด้วยนะครับ
คนนี้ของจริง
เกินไปไอ้ห่าเอ้ย
ใช่เพื่อนเกินไปมากจริงๆผมว่าเกินไปมากที่ PUBG ไม่ยอมจ้างผมสักทีนี่หลายเดือนแล้วนะ PUBG ไม่งั้นย้ายไปเล่นเกมอื่นเลยนะโอเคนะ
มีบัง
ไปทุกคนเดี๋ยวบอกเลยว่า UR เนี่ยต้นเกมเราจะไม่ค่อยได้ทำอะไรนะครับเราจะฟาร์มซะมากกว่านะก็คือ
สงสัยแม่งกินเหล้าเว้ย หน้าตอนนี้สมองไปแล้ว
มี100ฟาร์มล้านมีล้านฟาร์ม10 ล้านนะสำหรับโหมด
ลายประสาท
UR ของเราเนี่ยส่วนใครที่ยังไม่มีร้านเติม UC ราคาถูกก็จริงๆก็ทักมาร้านผมได้นะคนแต่ว่าเติมได้แค่บ้านเขียวเท่านั้นนะครับส่วนแอดนี่ก็จะเป็น @bunny42 นะทุกคนมีแอดด้วยนะอย่าลืมนะทุกคนไป เดี๋ยวเราไปหาคนกันดีกว่าแล้วสำหรับใครที่ถามหาถุงนิ้วนะครับใน Shopee TikTok ได้เลยนะครับตอนนี้ก็มีทั้ง
มันไม่มี บ้าน
หูฟังแล้วก็สายแปลงด้วยนะสายแปลงเนี่ยจะใช้ได้แค่
เกมนี้มีสาม
Type C นะคนแล้วก็หูฟังเนี่ยเป็นแจ็ค 3.5 นะครับก็ยังไงก็ฝากกันด้วยนะครับ
เออเกิน
มาทุกคนเดี๋ยว เกือบลืมนะครับสายแปลงกับหูฟังเนี่ย
เด็กมันไม่ปั่นจักรยานของมันเล่น
มันมีแค่ใน TikTok นะแต่ถ้าเป็น
ถนนมึงยังไงอ่ะ
ถุงนิ้วเนี่ยมีทั้งหมดเลยทั้ง Shopee TikTok นะครับทุกคน
ถนน
ไปหาคนดีกว่านะครับ
ถนนสาธารณะ
ทุกคนเดี๋ยวผมว่าผมจะปรับไอ้นี้ใหม่ว่ะทุกคนไอ้ red dot เนี่ย
ถนนหมู่บ้านอ่ะ
ผมอยากได้ red dot แบบโอ๊ย โอ้โหเกือบแตกทุกคนเลือดเหลือ10
ทางไหนอะเพื่อนข้างบนอ่ะ
เราต้องไปหาเขาแล้วนะครับโอเคผม
อืม
mark จุดละตรงนี้ mark แล้วครับเพื่อน
อืม
เราน่าจะฟรีนะเพราะว่าเขาน่าจะสนใจเพื่อนแล้วนะเขาน่าจะคิดว่าผมขับยาวนะครับ
ไม่น็อกไม่น็อกเจ็บเจ็บมาก
เรียบร้อยเพื่อนน็อกหนึ่ง โหสกาสายมากเลยนะเป็นปืนเดียวที่ผมว่าผมคุมไม่ค่อยอยู่นะ
กี่ตัว น่าจะเยอะ
เฮ้ย
มันน็อกหนึ่งนะเพื่อน
ฉีก
น่าจะชุบกันนะแต่ผมขับรถปาดก่อน
มันสโมกแล้ว
มาแล้วครับกับข้าวครับกับข้าว
เล่นได้
จอดตอนนี้ก็ได้จอดตอนนี้ก็ได้จอด
สวย
<laughs> ซ้ำนะเพื่อน โอ้โหเจ็บมาก ข้างหน้าผม
น็อก
สวยเพื่อน
โอ้
หมดปะหรือมีอีกตัวหนึ่งตรงเนี้ย
Defend the mark.
มันมีคลื่นนะ หรือว่าผมหล่อนเนาะ อ้าว
แม่งไม่ไป
ตัวน็อกนี่ว่ะ
ซ้ำตัวน็อก
โอเค
เพื่อนมันไปไหนวะ
น่าจะไม่น่ามีไหมหรือว่ามีแค่หนึ่งตัวหรือเปล่า
ขาดไปตัวหนึ่งนั่นน่ะ
แต่มันไม่น่าจะมาแค่3ตัวนะ เดี๋ยวเราทิ้งพวกของไม่จำเป็นก่อนนะครับ จริงๆ scope เนี่ยน่าจะ
ไปติ่มไหนวะ
<laughs> จริงๆน่าจะไม่จำเป็นนะทุกคน <laughs> หลายคนชอบบอกว่าพี่ครับพี่หยุดเก็บ scope เยอะๆได้แล้วครับเฮ้ยจริงๆเราต้องเก็บ scope ไว้เยอะนะทุกคนเราจะได้
เป็นไปได้หรอวะมันจะมาไม่ครบตี้
จะมาสามก็ได้ส่งมาเออ
แบบว่า เขาเรียกว่าไงใช้ scope ไว้เป็นประโยชน์ครับ
เนาะมันอาจ
red dot คูณ2 คูณ3คูณ 4คูณ 6คูณ8เนี่ยมันมีหน้าที่ของมันอยู่นะ
แต่มันยังน็อกอยู่อะ
เราก็ต้องที่จะใช้หน้าที่มันให้เกิดประโยชน์มากที่สุดเท่าที่จะเกิดได้นะ
แปลกๆมันต้อง นี่ว่ามันต้องมาสี่ว่ะ ในหมู่บ้าน
ไม่มีเลยฮะตรงนี้
เฮ้ยเห็นป่ะเห็นป่ะเครื่องร่อนน่ะเพื่อนเห็นป่ะนั่นน่ะเครื่องร่อน
ตรงไหน อ๋อเห็น
ไหนวะเพื่อน
บินอยู่น่ะ
เจอละ ไอ้นี่ผมว่ามันดูหนังเยอะไปละ
นั่น
เฮ้ยไม่มีใครยิงมันโดนเลยทุกคนไอ้นี่มันวิธีการหลบกระสุนแบบใหม่อ่ะเนี่ย
ท่าว่ะ ไป
นี่มันต้องจดแล้วทุกคน <laughs> วิธีการหลบกระสุนแบบ
ท่าไอ้เนี่ย
อะไรเนี่ยมันดูหนังเยอะเกินแน่เลยตัวนี้
ท่าด้วย ได้ท่าผาดโผนว่ะ
เอาเลยนะครับ มันเสียเปรียบแล้วนะครับถ้าเล่นบนเครื่องร่อนนะ
ลง ไป
ยิงไม่ได้นะแต่เอาตัวหน้าแทนนะ โอ้เราลาดเพื่อนเลย
บ้านมีนะบ้านมี
เราไปบดเหมือนเดิมนะทุกคน มาแล้วครับ <laughs> มาแล้วครับกับข้าวมาแล้วครับอุ้ย
Our vehicle is smoking.
เฮ้ยเพื่อนเจ็บแล้วเจ็บแล้วเพื่อนเจ็บแล้วเจ็บมากครับ ตัวสุดท้ายเพื่อนแย้มันซ้ำผม
Defend the mark.
เอาวะเพื่อนเราสุดโหด จัดการมาเลยเพื่อน ระวังมันโดดนะ โอเคเรียบร้อยนะครับทุกคน
แม่งโดนไซก้านัดหนึ่งไม่แตกวะไอ้นี่
มันจะสู้เพื่อนเราได้ไงวะ เพื่อนเรามีนกฟ้าด้วย
แต่ตัว มันวิ่งขึ้นข้างบน
ไม่ไอ้ตัวโดดเนี่ย
น่าจะโดนมันน่าจะเจ็บแหละ
ตอนโดดอะนัดเดียวใช่ปะเมื่อกี้
อ๋อตอนโดด
รับยาก่อนครับ
นัดเดียวไหม
ได้แล้ว
ว่าแล้วแม่งเหลือได้ไงวะเลือดมันอะ
มี
แต่ตรงนี้ก็ดีนะทุกคนตรงโซนที่เราเล่นเนี่ย
กบตี้ตีไอ้เครื่องร่อนนั่นไง
อ๋อใช่ตัว กับตัวร่อน
ตัวโดนซัดไปนั่นไงเครื่องร่อนน่ะ
แต่นกเพื่อนบังมากเลยทุกคน
ไปบ้านเล่นเลย
<laughs> นกเพื่อนเราบังอยู่นะ
ใจบ้านสวยเลย แล้วรถเก็บไงวะเนี่ยทีเนี้ย <laughs> รถเคลื่อนตันประตูเลย
ดันออกที่เอารถข้างในดันออก
มันดันได้เหรอเพื่อน
ใส่ดันออก
มันระเบิดแล้วนะครับ
ใช่
ไม่ได้รถพังดันได้เหรอ
มันดัน
มันยังไม่พังไม่เหรอยังไม่พัง
ไม่ได้หรือเปล่าเพื่อน ได้เหรอ
พังแล้วระเบิดไปแล้ว
เนี่ยเพื่อนระเบิดเลยนะ
นี่ซัดระเบิดไปแล้ว
เอ้าดันได้เหรอ
ได้ดันได้อยู่แล้ว
เฮ้ยดันได้วะ
มันปรับใหม่เลยทุกคนแต่ก่อน
ระเบิดดันได้เฮ้ย
มันดันไม่ได้นะโอ้เดี๋ยวโอ้โหเพื่อน
โอ้ลง
ดันไม่ได้ละ
ไอ้นี่
อยู่ไหนวะเนี่ย
อันนี้มันทะลึ่งมา
เจอละ
เออไอ้นี่มันทะลึ่งจัดเลยว่ะ
3 ชั้นเพื่อน
ไอ้ห่านี่
Defend the mark. Defend the mark.
รถซัดแม่งเลยว่ะ
สเปรย์ไม่ได้เลยนะทุกคน ถ้าผมไม่ใช้กิฟโซผมเคาะเอ้ยผมสเปรย์ไม่ได้เลย
ไป
เอาเลย
เฮ้ยซัดแม่งเลย มา
เอารถเก็บก่อนนะครับ
โอ๊ยโอ๊ยเฮ้ยไอ้เหี้ยนี่ทะลุสโมกเลยนะไอ้สัตว์
เอ้ยเดี๋ยวเพื่อนจะไปจริงเหรอชิบหายละ
ใช่ปะเนี่ย
โอ้โหดูเลือดผมดิ
โอ้เพื่อนเราโหดจัดทุกคน
รู
เดี๋ยวเพิ่งทิ่มดิ้
มากนะมึงอ่ะมีของปะเนี่ย
เพิ่งทิ่มดิล่วงแล้ว
ไม่ร่วง
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เพื่อนโดนขวายิง
ว่าแล้วเชียว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หลังต้นหลัง
เพื่อน ไม่น่าจะช่วยได้นะเพื่อน
โอ้ เอา
โอ้โหเรียบร้อยเพื่อน
รถใครวะข้างหลังเนี่ย
โอเคเพื่อนเดี๋ยวผมไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่
เออ ใครวะ แม่งเรารถ
มาครับทุกคนเดี๋ยวเรามาเล่น UR เอ้ยเรามาเล่นอีเวนต์กันดีกว่านะครับคลายเครียดจาก UR ดีกว่าเล่นอีเวนต์นี่เอ้ยเล่น UR เนี่ยมันเครียดจนเกินไปนะทุกคนเชื่อผมนะเราต้องแบ่งเวลาในการเล่น UR กับเล่นอีเวนต์แบบว่าเล่น UR 10% เล่นอีเวนต์สัก 90% ครับ เพราะว่าเล่น UR เนี่ย สมองจะปวด เล่นอีเวนต์ดีกว่าทุกคนมาเดี๋ยวเรามาไล่ยิงกันดีกว่าในอีเวนต์จินนี่นะครับ ลงตรงกลางเลยนะเพราะว่าตรงกลางเนี่ย จะมีปืนนะครับ เจอละ โอ้โหเอาก่อนเลยตีนี้ เรียงกันมาสวยมากเลยโหนี่ยิงไม่โดนเลย เอาก่อนเลยนะทุกคนได้คิวหรือได้คิวไม่รู้ผม เอาน็อกก่อนเลย ไอ้ขวา ไม่มีของไม่มีของ เฮ้ยเดี๋ยวพี่แป๊บนึง เรามีระเบิดอยู่นะครับ ขวาเอ้ยเอ้ยอย่าชิดเกิน โอ้โห มัน ดวงดีจริงๆเดี๋ยวผมอ้อมหลังเขานะครับ เขาไม่น่าจะคิดว่าเราอ้อมมาเร็วนะ เรียบร้อยนะครับ อ้าว กดออกเฉยเลย อ๋อคิดว่าหลังเรานะครับ มันจะมีข้างล่างอยู่นะเดี๋ยวเราเล่นต่อเลยนะครับ จ้าเอพี่ชาย เอ้ยเอ้ยยิงน็อก <laughs> ช่วยไม่น็อกแล้วเมื่อกี้ ไอ้นี่มาให้ซ้ำเลยนะครับ มา ได้ปั๊มยาแล้วทีแล้วมีคนมาละ ยกเลิกก่อนนะครับ เดี๋ยวเขาได้ยินเสียงปั๊มยาเรานะครับ ไม่งั้นงานหยาบแน่นอน ตอนนี้ได้ยินเสียงมาแต่ไกลเลย เหลือประมาณกี่ตัวแล้วนะ น่าจะ7ตัวนะครับ โอ้ยใครเปิดเลย เหมือนโซนน่าจะมีคนนะเดี๋ยวผมเนตไปนะ อุ้ย เนตมาเนตกลับไม่โกง เรียบร้อยนะต้องแบบหลอกล่อให้เขา มองเรานะ เวลาปาเนตเนี่ยผมแนะนำแบบวิ่งออกมาเลยนะเขาจะได้แบบ ไม่ยอมหลบจากที่ซ่อนนะหรือว่าเคลื่อนนะครับ จะได้โดนเนตง่ายหน่อย เหมือนฝั่งนู้นจะบุกกันฮะ แป๊บนึงนะผมอยากได้แบบ คาถาวิงกาเดียมเรดิโอซ่าเยอะๆ แล้วข้างหน้ามีเสียงนะ อยู่โซนไหน โซนล่างนี่ว่ะ โอ้โหเจ็บมากทุกคน ไม่ไหวละประตูมิติจงเปิดออก อุ๊ยโอ้โหดีนะน็อกพอดี ไม่งั้นเราเรียบร้อยนะครับ ซ้ำเลยนะทุกคน ดูทรงน่าจะเอาต้องเอาผมไปเล่นนะครับ เพราะว่าเหลือตัวสุดท้ายแล้ว ตัวสุดท้ายแบบนี้น่าจะเล่นง่ายหน่อยนะคนเดี๋ยวผมเอาผมแล้วก็ไปเล่นกับเขานะครับ เราน่าจะได้เปรียบละ ไปดีกว่าทุกคนผมมาแล้วครับ อยู่ไหนกันเลยน่าอยู่อีกฝั่งนะ เพราะว่าเสียงมันไกลๆอยู่นะครับ ผมเจอละ เราเล่นชั้นบนเลยนะครับ โอ้โหมุมซ้ายโคตรเสียเปรียบเลยอ้อมเขานะครับ เรียบร้อยนะคน แต่เล่นมุมขวามันจะได้เปรียบกว่าจริงๆนะมุมซ้ายเหมือนมุมมันปิดนะ เหมือนตัวละครเรามันจะไม่เห็นนะ ไปไหนกันหมดเนี่ยเหมือนผมเห็นอะไรแวบๆด้านซ้ายนะคน เหมือนรถหรืออะไรก็ไม่รู้นะครับ อ้าวนี่ไงเจ้าเอ๋น้องม้า ไม่ต้องเล็งเลยนะครับถ้าขับมาแบบนี้ ซ้ำก่อนนะครับ ไปแล้วครับทุกคนมาแล้วผมไปเล่นข้างหน้าดีกว่านะครับจิ๊กซอว์ เมืองนี้มีแต่ต่างชาติลงกันอะชิบหายละโดนไหมเนี่ย จอดข้างล่างนะทุกคนมันน่าจะขึ้นไม่ได้นะครับ เสียดายถ้าเป็นอีเวนต์กระเบนนะผมบอกเลยมันมาก ไปเราวิ่งใส่เลยนะเพราะเราเป็น P90 นะครับปืนโคตรขี้โกง อ้าว หาย ตามเลยครับเจอละ เรียบร้อยนะครับ ขอซ้ำก่อนนะ ติดอะไรเนี่ย <laughs> แต่จริงๆมันมีอีกตัวหนึ่งนะครับมาเดี๋ยวผมขี่ผมไล่เลยนะครับ มาแล้วครับอยู่ในเอ่ย ผมว่าผมเล่นได้นะ เชื่อมั่นใน P90 นะครับ เอา โอ้โหไม่นะ P90 ผมไม่น่าเล่น APP เลย โอ้โหให้น้องสักตัวหนึ่งก็ไม่ได้เหรอ ตัวเดียวเอง ไปเรื่อยๆนะทุกคน เอ้าโอ้โหระยะมันน้อยอย่างวะ ขออีกรอบนึง อ้าวลูกหมด เหลือเพื่อนมันนะอยู่ในบ้าน อ้าวอะไรวะเนี่ย <laughs> อะไรวะทุกคน มาจากไหนวะเนี่ย ขว้างระเบิดเต้นไปแล้ว อ้าวไม่อยู่ตรงนี้เหรอ ถ้ามันโดนระเบิดมันจะเต้นนะทุกคน เสียงเหมือนอยู่ชั้น2นะครับขว้างไปเลยนะครับ นี่ไงเรียบร้อยแล้วระเบิดเท้าไฟ <laughs> ระเบิดเท้าไฟมาแล้วครับ ต้องกระโดดออก เอ้า โอ้โหนี่มันนักจุกกว่าทุกคน นี่มันจุกระดับมืออาชีพ เอ้าแล้วผมจะปาระเบิดแล้วพี่แกก็มาเฉยเลย ตามทิ้งก่อนนะครับ โอ้โห มันจะเกินไปแล้วไอ้ตัวเนี้ย <laughs> ต้องรีบปิดเกมก่อนนะครับไม่งั้นมันจุกไปหน้าปากซอยแน่ กี่ตัวเนี่ยเดี๋ยวนะชิบหายละ เปิดประตูวับเอาไปติด น็อกหนึ่งนะครับ เอาลูกหมดโอ้โหไม่นะ <laughs> ไม่โชคดีเหมือนตามเมื่อกี้เหรอ โอเคทุกคนก็ยังไงขอบคุณทุกคนมากนะครับผมที่ดูจบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นแรงใจผมด้วยทุกคนก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะใครอยากผมเล่น UR หรือว่าอีเวนต์อีกก็คอมเมนต์กันมาได้เลยทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ say goodbye คนบ๊ายบายนะครับ